ชุดแบบนี้เลยได้มาแล้วนะครับสองชิ้นเลย อันนี้ชิ้นที่เขาแถมมาให้นะครับเป็นพวงกุญแจ ส่วน ชิ้นนี้เรามาแกะดูนะครับประเด็นคือช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเวลานานาจะไปตกปลาปิด ปลากับแขนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับเป็นค่าเอาไว้กัน ยู วี นะครับ กลางแดดแจ้งๆนะครับตัวนี้เลยเวลานานาไปติดกับพงเนี่ยปลาช่อนเนี่ยแถวนาหรือว่าไม้ธรรมชาติอะไรแบบนี้ จับได้เลยแหละ นี่ สองชิ้นเลย เรามาดูสินค้าชัดๆกันนะครับตัวนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะครับ เรามาดูอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้เลยนี่ นี่เขามีที่เกี่ยวหูนะครับหูตัวนี้นะ วิ น่าสนุกนะครับ นี่ เกี่ยวหูนะเกี่ยวหู ปิดหน้าแบบนี้เลยนะครับนี่ส่วนนี้ก็มี งานแบบนี้เลยเอาไว้กันแดดนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์คุยกันได้ครับ ถ้านะ